แมคโครกำลังทำงานนะครับ เลือกกล้วยกล้วย ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำที่บ่อปลาธรรมชาติ ยามค่ำยามค่ำอยู่ที่ยอดมะนาว <laughs> อยู่ที่บ่อปลาธรรมชาติ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ยามค่ำดูท้องฟ้าสวยงาม